เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวโดนเพื่อนพอแล้วพอแล้วปล่อยปล่อยปล่อยเขาเลยเพื่อนพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวแว่นพอแว่นพอแว่น
เก่าจัดไอ้เหี้ยไม่มีคำพูดมาด่า
เอ้ยเตะครับรีเตะครับ
ตำรวจครับ
ด่าได้เหรอไอ้ที่หน้าด่าที่ตามโปด่าได้เหรอไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยเก่งจริงมาสบายได้ก่อนเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลาหลาหลาแล้ว
พี่ตูนไปแล้วพี่ตูนพี่พี่ชาย พี่ชายไปแล้วเหรอ พี่ชายไปยังอ่ะ
เก่งจัดเลยไอ้เหี้ยมาด่าเป็นเป็ด
ทำไมรับไม่ได้เหรอแค่ด่ารับได้เหรอ
สภาพไอ้เหี้ยไม่ไม่ยังไม่กล้ามาสภาเลยไอ้เหี้ยควยทำฟอร์มพูดเยอะไอ้เหี้ย
เคลียร์หน่อยพอ
ใจเย็นๆครับ
บาบาเทอร์
ว่าไงว่าไงว่าไง
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวพี่พี่ตูนมาใหม่นะบาเทอร์
โอ้ยเอาเลยบอกพี่ตูนเที่ยวเลย
อ๋อครับบาเทอร์น่าน่าจะไปแล้วครับ
ครับผม
น้องถ้าเขาชอบบุรีก็
ชื่อแจ็คเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้ย
คุณโดนนะคุณ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าด่าในสภาด้วยอาจจะโดนจะปรับนะจ๊ะจะโดนจะด่าในสภานะครับ
เนี่ยเขาเขาแบบ
ไม่ใช่ผบ
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าอย่าด่าในสภานะ
วันแรกเองผบละ
ผมคือเสียงเก่งขามนะ
เอ้ยอย่าอย่าด่าในสภาด้วย
ได้ครับบาเทอร์
นอนดิใครให้มึงอยู่อะนอนดิ เออ โอ้
บาเทอร์ไปไหนนี่ไปแล้วไปไปไหนครับ
มึงไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องมึงเนี่ยมึงแค่เพิ่งโดนมึงจะร้องเหรอเนี่ย แค่เพิ่งโดนมึงร้องเหรอเนี่ยฮะ ไอ้ห่า อาจจะอาจจะอาจจะเพิ่งเจ็บนะเนี่ยอาจจะเพิ่งโดนนะอาจจะเพิ่งโดน ไหนไอ้พี่ไก่ไหนขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นมาแล้วครับ
ขาใครวะขาคนนึงขึ้นมาดิขึ้นได้นะ
โอ้บาเทอร์เมื่อกี้ fight ในร้านเสื้อผ้าเราแข่งกันเลย
ใช่เหรอชนะเหรอ
ใช่เราชนะมันล้มกันบานเลย
จริงเหรอ
ใช่ใน fight เมื่อกี้ถามเพื่อนดิ
ตะกี้กูนั่งด่า
ขนาดขนาดเขาบอกตามเพื่อนมาก็ไม่ไหวอ่ะ
เอ้ย
เซฟต้องมาด่ามาเซฟเซฟ
เอ้ยเอ้ยเอาอุ้มมาดิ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 ขึ้นมาดิ
อะไรก้าอะไรก้าเอออะไรก้าขึ้นมา อุ้มดิ
อุ้มตลอดครับ
อุ้มมาดิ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 ไอ้ดาวอุ้มน้องอ่ะ ไอ้อุ้มมาเนี่ยไอ้เนี่ยอะไรกันดิ
อุ้มแล้วอุ้มเลยนะครับ
ผบแจ๊บ
รอผบ โอ้ย
คุณก้มเลยคุณต้องก้มเลยให้ผบผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่เหรอไหวเหรอเมื่อกี้ไหวจัดเลยเหรอ
ไหว
ที่ที่
ถ้าถ้าตำรวจไม่มายาวเลยบอกให้
ผมโดนมันมันใส่ชุดนอกตีผมมันไม่ใส่ชุดแก๊ง
อ๋อ ไหวจัดเลยเหรอเมื่อกี้ในร้านอะ
ใช่
ในร้านไหวจัดเลยฮะโหชิวเลยนะ
ไหวดิบาเทอร์ไหวดิ
อะไรมึงให้กูยุบแกงอะไรไม่ยุบยุบทำไมอ่ะยุบก็กลัวดิ
นะบาเทอร์นะ
เออ
อะไร
ก็อาจจะยังไม่ยุบนะก็อาจจะยังอยู่ ธรรมดาน้องอันนี้แค่เพิ่งโดนแล้วเนี่ย
ผมบอกเลยถ้าในมุมระยะยาวนะไม่ไม่ไหว เราฟิตกว่าเยอะ จริง ๆ นะ
รออะไร
เรื่องตามตามคนแบบ วินัยอะวินัยอะ
อืม
เราอาจจะแบบไม่โหดแต่วินัยเราโหดอะในใจผมเดาไว้แล้วยังไงพี่แจ็คก็ไม่คุย เพราะว่าสภามีหน้าที่แค่ตรงกลางเฉยๆไม่ได้แบบต้องบังคับเล่น อย่างนี้เขาก็ปรับเราไม่ได้ดิพี่
ไม่ปรับแล้ว ร้อนแบบอะไรมือไว้เดิมเลยมือไว้เปิดแล้วไม่เล่น
พี่มันหัวร้อนจัดเลยนะ
ใช่ปะใช่ปะ
ว่าไอ้หัวแดงตัวเดียวหัวแดงอะ
ใช่ปะ
ฟิวขาดแล้วตอนเนี้ย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแบบด่าดิแบบด่าดิแบบด่าดิ
บอกว่าริ้วล้อไอ้หัวแดง
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรควายเอาปะ
เฮ้ยเฮ้ยปังปัง
ควายเล่นอย่างเงี้ยมึงฟังกูนะมึงไปยุบแก๊งเถอะไป
มามามา
ควายเล่นโคตรกากไอ้ควาย
แล้วใครเขาแพร่มอะไรใครเขาแพร่มอะไรหรือเปล่า
อยู่เลย
ใครเขาแพร่มอะไรอ่ะ
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยว
เป็นเหี้ยอะไรมึงไงสัตว์
แล้วใครเขาแพร่มอะไรแพร่มอะไรครับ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 
เก่งจริง
อาจารย์ใหญ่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 
ขอขอคุยกับแต่หัวนะไม่อยากคุยกับคนริ้วล้อ
เออ
ที่อะไรปะปะป๊าไม่รู้ปะป๊ามาไม่เฉยเลยงงจัด
ก็อาจจะยังนะตอนนี้อาจจะยังอาจจะยังไม่ตีไปก่อน
เหี้ยอะไรเอ้ยเป็นไร
นี่ช่วยเนี่ยครึ่งแก๊งฟาร์มแมวเนี่ย
ไอ้ใหญ่หยอใหญ่หยอ
ไอ้หยอไอ้หยอ
แก๊งฟาร์มแมวเนี่ยเหี้ยคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
เดินในปัญญาอ่อนในควายไม่ฟาร์มแมวเลยมั้ง
เนี่ยเหี้ยครึ่งแก๊งฟาร์มแมวเนี่ยเหี้ยครึ่งแก๊งฟาร์มแมว
เดวิดไม่ด่ามันเฉยเลย
เออ
โหลถ้าถ้าจะคุยกับคุยกับหัวได้หัวแดงริ้วล้อไม่คุยได้ปะ
โอ้
โ
โห
ไอ้เหี้ย
โอ้
เพื่อนมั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 นไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูด่าก็หัวร้อนไอ้ควายพูดอะไรมึง
ฟาร์มแมวเลย
เหี้ยสำเนียกตัวเองบ้างไอ้เหี้ยควาย โอ้โดนดูบอยลั่นว่ะโอ้โห
โหก็อาจจะมีอารมณ์นิดหน่อยอาจจะมีอารมณ์นิดหน่อย
โอ้ไม่นิดหน่อยนะแค่เลกาพูดริ้วล้อเมื่อกี้แทดมาเลยนะ
รอดอ่ะถึงขั้นรอดอ่ะ
ก็อาจจะมีอารมณ์นิดหน่อยนิดหน่อยคือชื่อแก๊งก็บอกอยู่แล้วกูไม่สนละ
<laughs>
กูไม่สนใครจะให้ฟักอะฮะ
กูไม่สน
เออ
บัตเทอร์นี้มันมันมันใส่อ๋อแล้วนุ่ยเปลี่ยนเสื้อมานี่บัตเทอร์จะเล่นเหรอ
ไม่ดูเฉยๆดูเชิงดูเลดูเลเผื่อมันมาไง อืมอืมอืม เสียดายเพื่อนเราป่วยแล้วก็ไม่มา พี่เราแบงค์นอก คือกูบอกเลยนะถ้าเราเล่นกับมันใช่ไหมเต็มเต็มใช่ปะ ถ้าชนะมันรอบเดียวนะหลอนแน่นอนน้องสภาพแกงอย่างเงี้ยหลอนแน่นอน การันตีเลย เพราะมันมั่นใจจัดเลยพกความมั่นใจมาเต็มเป๋าอะ เดี๋ยวรอดู
เอาแต่พวกคนโหดมาไม่มีคนชุบหรอก ตีอย่างเดียว
เอ้ยเดี๋ยวไปส่งพี่ก่อนนะเดี๋ยวเว้งไปเล่นกิจกรรมปกติเอ้ยกิจกรรมมันเล่นได้เนี่ยของไม่ใช่ของแก๊งใช่ปะของทุกคนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่บาร์เทอร์เล่นเล่นได้หมดเลยครับ
ก็จะโดน
นี่สอนอหรืองานโชว์รูมรถเนี่ย
โอ้ โหมีสาวอะหล่อ แม่งไล่ไปยุบแก๊งว่ะ กูไม่ยุบทำไม มึงไม่ได้สร้างเนี่ยมึงอยู่แก๊งกูไม่ให้กูยุบได้ไงไม่อยู่แก๊งกูด้วย แล้วรถแม่งพังอย่างง่ายอะที่เนี่ย เอ้ยรอดแล้ววะน่ารอดอยู่มั้งไหวอยู่มั้ง เดี๋ยววนไปดูอีกรอบนะเดี๋ยวขอวนไปดูอีกรอบนะ อาจจะยังอยู่อาจจะยังอยู่ อยู่ปะให้ได้หนึ่งสองสามปึ๊บอันนี้อาตาเอ๋ ทำอะไรจ้าเอ้ยทำอะไรจ้า เอ้ย เดี๋ยวไปบอกสภาดีว่าเอ้ยไล่ออกนะครับมีเรื่องไม่ใช่เหรอไล่ออกนะครับไปไล่ดิ
บาร์เทอร์ลืมเลยเราเราเล่นกิจกรรมไม่ได้นะเมื่อกี้คนในวอลบอกเราโดนแบ็คลิสต์อยู่นะนี่บาร์เทอร์
อะไรเขาคุยเขาเขาบอกยังไม่แบ็คเลยเขาจะไปคุยให้นี่ ก็เท่ากับยังปะ ไปบอกสภาเลยเออเออไปเล่าดิ เอ็งเคยเลี้ยงไอ้นี่ปะเอ็งเคยเอ็งเคยลงเอ็งเคยลงใต้ปะเอ็งเคยไปใต้ปะ แล้วที่ใต้เขาแล้วเคยที่ที่ใต้เนี่ยคือเขาจะเลี้ยงนกกรงหัวจุกกันเอ็งรู้จักปะ รู้จักปะ
รู้รู้จักจากบาร์เทอร์
แล้วเวลามันร้องอะมันร้องว่าไง
ไก่ร้องดิ
ริกไม่ริกอะ
ริกเมริก
ตอนนี้น่าจะเอ้ยสภาเมื่อไหร่ให้ผมตีมันอ่ะ ไปกันนะนะ เสียเวลาทำงานเราอะ